สอง เราจะรู้ได้ยังไงว่าเราขายลูกค้าถูกกลุ่ม
ก็ขายได้ปะล่ะ <laughs> เราจะรู้ได้ไงว่าเราขายลูกค้าทุกกลุ่มก็คือเขาซื้อหรือเปล่าถ้าของเราขายได้ก็แปลว่าถูกกลุ่มไงมันจะมีกลุ่มลูกค้าแรกเขาเรียกว่ากลุ่มลูกค้าในมโนคติของเราสมัยก่อนผมทำชาดอกอัญชันเงี้ยต้องเป็นคนนี้แน่เลยคนอยากกินชาแน่เลยมันอาจจะไม่จริงไงหรือตอนที่ขายไข่ขาวพร้อมทานใช่ป่ะเราก็คิดว่าแบบคนที่จะกินน่ะต้องเป็นคนฟิตเนสแน่เลยว่ะต้องเป็นคนพวกนี้เปล่าเลยพอเอาจริงๆพอไปพวกนั้นเขาไม่ซื้อเลยเพราะว่าเขามีเวย์เขามีนู่นเขามีนี่กินของเขาไอคนกินจริงๆคือใครป่ะคนอยากลดน้ำหนักเราเวลาทำสินค้าขึ้นมาเราชอบสร้างมโนคติในหัวว่าแบบเนี่ยคือลูกค้าเราน่าจะเป็นคนนี้เขาน่าจะเป็นกลุ่มนี้ที่จะกินแต่จริงๆแล้วสิ่งที่มันจะสะท้อนกลับมาคือตลาดต่างหากคือความจริงที่มันจะสะท้อนเป็นกลุ่มตลาดที่มันสะท้อนมาจากความต้องการจริงของลูกค้าเราต้องทดลองและทดสอบลองปล่อยไปตลาดกลุ่มนี้แล้วมันมีการซื้อหรือเปล่าถ้ามันมีการซื้อขึ้นมาซื้อซ้ำและแนะนำบอกต่อเฮ้ยมันอาจจะเป็นไปได้ตอบไม่ได้หรอกครับว่าจริงๆแล้วกลุ่มไหนมันตอบมันถูกต้องที่สุดกลุ่มที่ถูกต้องที่สุดคือกลุ่มที่สุดท้ายเขากลับมาซื้อเราจริงๆ ถ้าชอบคลิปที่เราคุยกันในออฟฟิศแบบนี้นะครับแล้วก็เป็นความรู้ด้วยนะฮะก็อยากฟังเรื่องอะไรนะครับก็คอมเมนต์เข้ามานะครับ